ดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาอยู่กับ game Seven Days to End with You นะคะ กับวันที่สามนะ ตอนนี้ก็เอ่อเช้าแล้ว Morning ชื่อเรา เมื่อฉันตื่นขึ้นมา คนคนนี้ก็พูดถึงฉันแล้ว เรียกฉันแล้ว บางทีอาจจะกำลังรอฉันให้ตื่นอยู่ก็ได้ ร่างกายของฉันรู้สึกเจ็บปวดแล้วก็หนักมากเราไปทำอะไรมา มีอีกหลายสิ่งที่ฉันอยากจะทำ แต่ฉันสงสัยว่าสิ่งที่ฉันทำได้ในกรณีแบบนี้ คาดว่าอ่าในตอนนี้คนคนนี้คือความหวังเดียวของฉัน อือฮึชื่อเขา โอเคนะคะทุกคนก็กลับมา เรียนภาษาใหม่กัน <laughs> เออ ก็จาก part ที่แล้วนะคะ แล้วก็จะได้รู้ว่าในหนังสือพิมพ์เนี่ยมันมีชื่อ มันมี มันมี มันมีเอ่อหน้าเราด้วยนะคะ แล้วก็ ตอนนี้มันยังอยู่ใน process ของการเรียนรู้ <laughs> ศัพท์อยู่นะคะ เอ่อ ซึ่งเขาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะลองวิธีไหนนะคะ แต่ก็คิดได้อีกวิธีหนึ่งก็คือ ศัพท์ไหนที่เราไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นแปลมันยังไง เขาจะลองจดดูว่าในเหตุการณ์ที่เขาใช้อ่ะมันน่าจะเป็นยังไงแล้วลองมา ดูว่ามันเชื่อมกับเหตุการณ์ไหนได้บ้างนะคะ น่าจะช่วยได้นะ โอเค เดี๋ยว เราลองเริ่มต้นด้วยห้องยาละกันนะ ห้องยา ห้องยาจะเป็นยังไง <laughs> เออแล้วก็จากที่เขาได้ลองลงคลิปสอง part แรกไปใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่าตัวเสียงพื้นหลังเนี่ยมันค่อนข้างเบา เขาก็เลยลองเพิ่มเสียงให้นะคะ ถ้าเกิดว่ามันยังเบาอยู่ก็ขออภัยด้วยนะคะ โอเค เรามาเริ่มเลย อ๋อใช่แล้วอีกอันหนึ่งก็คือเรามีรูปของอันนี้ เป็นภาพวาดภาพถ่ายแล้วอันนี้ก็เขียนว่าปรุงยานะคะ เขากำลังคิดว่า โอ้ อันนี้ก็มี มีข้างในข้างในอีก อ๋อ เราสามารถ กดเลือกได้ กดเลือก กดเลือกบางส่วนในภาพได้ด้วยเหมือนกัน เขาว่าน่าจะเป็นที่ปลูกต้นไม้หรือเปล่า something ที่มันเกี่ยวกับการปลูกยา อ่ะ anyway นะ อันเนี้ยสำหรับทำอาหาร แต่เขาว่า แต่คือเขาว่าเขาเห็นแล้วว่า มันคือโครงกระดูกนะ เขาว่านะ แต่เป็นโครงกระดูกสำหรับแบบว่าอะไร อันนี้ก็ไม่แน่ใจ อันนี้ something stove เหรอ ของใช้จิปาถะสีฟ้า อันนี้ของที่ไม่ใช้ขณะปรุงยาหรือเปล่า อันนี้ก็เริ่มมีเยอะมากขึ้น อันนี้คืออะไรอ่ะ โอเค เรามาเริ่มต้น จากด้านบนก่อนละกันดูซิว่าด้านบนเราแปลกันไปหมดหรือยัง อ่า มีอันนี้ที่ เป็นประเด็นอยู่นะ แต่มันอยู่แค่ตรงนี้อันเดียวอะ อันนี้ก็อยู่ตรงนี้อันเดียวเหมือนกัน อ๋อ ไม่ใช่นี่ อ๋อ มันมาพร้อมกับสีฟ้า อืม ส่วนอันนี้ก็มาพร้อมกับ สีแดงเหรอ ไม่ใช่อ่ะ มันต้องเกี่ยวกับอะไรสักอย่างแน่ๆเลย อันนั้นคือเกี่ยวกับหนังสือ อันนั้นคือเกี่ยวกับรูปภาพ อันนี้เราแปลไปแล้ว เอ๊ะ อันนี้เขาเดาว่าน่าจะเป็น something ที่มันแตกหักแน่เลย เพราะว่ามันหักนะ มันแตกไหนลองแปลว่าแตกสิ ถ้าเราแปลว่าแตก แล้วคำอื่นมันจะไอ้นี่ได้ไหม อันนี้คือไม่มีเลย อันนี้ก็คือขวด เป็นขวดยา อยู่ในดงขวดยา ขวดโหลดองเหมือนกัน ม้วน ทรงกระบอกหรือเปล่า อ่า งั้นเขาจะ ลองดูอันต่อไปก่อนละกันนะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้คือเกี่ยวกับเวลา เอ่อ อันนี้ ลองแปลว่าทรงกระบอก บางอย่างที่เป็นทรงกระบอก ทรงกระบอก เวลา เอ่อ น่าจะ ดองหรือเปล่า แบบ something ที่มันเกี่ยวกับ ดอง แต่อย่างนั้นมันจะไป เข้ากับเวลาได้ยังไง ไม่ใช่นาฬิกา เอาวะ ลองใช้คำว่าดองไปนะคะ อืม อ่ะ เป็นการดองแล้วก็แปลว่าเอ่อเอ่อสักอย่างที่เกี่ยวกับเวลานะคะ อันนี้ อันนี้อาจจะแปลว่าอันใหญ่ เพราะว่ามันอยู่ในกองใหญ่ ถ้าไม่ใช่เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะคะ โอเค ดังนั้นเราก็จะได้ทรงกระบอกดองเล็ก อ่ะ อันนี้ยังไม่ได้นะคะ อันนี้อาจจะเป็นขวด อันนี้อาจจะกลางก็ได้นะ เราไปในเชิงนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ กลาง เอ่อ มันน่าจะพอแบบอะไรขึ้นมาได้ไหม อืม อันเนี้ยค่ะ มันอยู่ที่ตรงนี้ เป็นสีฟ้าเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นของสีฟ้าเหมือนกัน แต่ถ้าอยู่ในนั้นด้วยมันก็จะเป็นสีฟ้าได้ยังไงอ่ะ อืม อันนี้ I don't think I saw this word but I think I've seen this before. อ่า ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนอะอันเนี้ย โอ้ อันนี้คือไม่ไอ้นี่เลย อันนี้คือ something ที่มันทำให้เรารู้สึกดี เอ้ย รู้สึกบวก โอ้ย ไม่เข้าใจเลย <laughs> ไม่เข้าใจสักอย่าง เดี๋ยวเราลองกลับไปดู ฉันพยายามจะเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ตามปกติ แต่คนพวกนี้ก็อยู่ๆก็มาอยู่ที่ตรงหน้าฉัน เขาดูเหมือนว่าอยากจะพูดอะไรบางอย่าง ชื่อเรา เอ๋ ให้เราลองทำอะไร เอ๊ะ หรือ อ๋อ คือเขากลับไปที่ตรงนั้นเหรอ ฮะ อันนี้คือไพ่ทาโร่อาทิตย์ แล้วเป็นชื่อเรา หรือเป็นชื่อเขาสอง <laughs> หรือเป็นชื่อเขาสองเหรอ อันนี้ไพ่ทาโร่ดวงอาทิตย์แล้วก็ชื่อเรา เดี๋ยวเดี๋ยวไอ เข้ารอบอันนี้ก่อน ชื่อเรา อันนี้คือ เหมือนคนนี้คือใครก็ไม่รู้รักกับเรา แล้วมีไพ่ทาโร่ดวงอาทิตย์ก็เลยทำให้เราลืม สิ่งสิ่งนี้ทำให้ ทำกับเรา สิ่งสิ่งนี้ทำกับเรา ไพ่ทาโร่ดวงอาทิตย์ ดังนั้นเหรอ ก็เลยทำให้เราลืมความทรงจำ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ ไม่เข้าใจไหมอ่ะ อืม เออ อันนี้คือเข้าใจแต่ว่า เราไม่เข้าใจอ่ะ ถ้าสมมุติเราตอบว่าไม่เข้าใจ อ่ะอันนี้แล้วกันอีกครั้งได้ไหม โอเค ทันทีที่พูดอะไรสักอย่างเขาก็ยืนขึ้นในทันที แล้วก็เริ่มตามฉันอีกครั้งหนึ่ง ฉันเริ่มง่วงแล้วล่ะ ฉันจะบอกเขายังไง เออ อะไรอะแป๊บเดียวเองก็ง่วงแล้วเหรอ รอบที่แล้วได้นานกว่านี้อีก <laughs> เออ ง่วงนอน เออ ไงนอน หรือมันคือน้องวะ เล็กฟังเข้าใจ นอนลองทำ โอ้ยมีแต่คำที่ไม่เข้าใจ แล้วก็ชื่อเรา นี่อาจจะเป็นความฝันอีกครั้งก็ได้ ฉันคิดไม่ค่อย ฉันคิดไม่ค่อยออกเลย ใช่แล้ว ฉันดูเหมือนกำลังตามหาอะไรบางอย่าง ตามหา ไขว่คว้า ทำอะไรก็ได้ที่ฉันควรจะทำ ทำอะไรก็ได้ที่ฉันอาจจะทำได้ ใช่แล้ว ความรู้สึกนี้ ความหมายที่แท้จริงของมันก็คือ อืม ต้องการ คำที่ใกล้เคียงที่สุดคือคำว่าต้องการนะ ไม่น่าใช่ love นะ มันมันคือการไขว่คว้าใช่ปะ งั้นเขาว่ามันน่าจะแปลว่าอยาก ต้องการ